สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ ในการเปิดทำนายเป็นไพ่ยิปซี เป็นไพ่ทาโร่ทั้งคู่เลยนะคะ โอเค เรามาดูกันเลย สำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละราศีไปดูที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ พิมพ์ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ จะดูแบบลัคนาหรือว่าแบบราศีก็ได้เช่นกันนะ โอเค ขอ ห้า ใบ แรกให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ใบแรกขึ้นมาค่ะ เป็นไพ่ Magician นะคะ อะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะการงาน แล้วก็เป็นไพ่เก้าถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่สามเป็นไพ่ Hangman นะคะ ใบที่สี่เป็นไพ่สามเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่สี่ดาบขึ้นมา โอเค ใบแรกขึ้นมาเนี่ย Magician ส่วนใหญ่มันคืออะไรใหม่ๆทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะงานใหม่ ใครต้องการทำงานใหม่นะ รองานสมัครงานอยู่นะคะ ไพ่ Hangman เนี่ย คือไพ่ของการรอคอย ไพ่ของการเปลี่ยนงาน การริเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับสายงานของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นการลาออกก็ได้นะ การได้คุณได้มีการปรับเปลี่ยนแผนกลยุทธ์อะไรบางอย่างเนี่ย Magician มันขึ้นมานะคะ โอกาสประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ดีมากๆเลย แล้วยิ่งมีไพ่เก้าถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ของฝันที่เป็นจริงนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะทำนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำอะไรเนี่ย มีไพ่สี่ดาบขึ้นมา คุณอาจจะหยุดนิ่งพินิจพิเคราะห์นะคะ ใช้สติใช้สมาธิเยอะๆนะคะ หรือว่าโฟกัสกับสิ่งใหม่ที่คุณกำลังจะทำอยู่จะได้ไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ Magician มันขึ้นมา หรือว่าแม้กระทั่งใครต้องการหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของการเดินทางเนี่ย Magician ขึ้นมาเป็นนักเดินทาง นักค้นคว้า นักคิด นักทดลองอะไรใหม่ๆนะ โอกาสได้นะคะ เกณฑ์ดีมากๆเลย ไพ่เก้าถ้วยขึ้นมา เก้าถ้วยเนี่ยมีหลายความหมายฝันที่เป็นจริงได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนที่เคยแต่งงานมาแล้วนะ เออ พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ สำหรับคนที่กำลังรอคอยความรักอยู่ไพ่ Hangman เนี่ยเกี่ยวกับการรอคอยมันขึ้นมานะ ไพ่ใบที่สามค่ะ เป็นไพ่ของ Hangman อย่างที่บอกเลย เป็นไพ่ของการรอคอย เป็นไพ่ของการอยู่นิ่งๆ คิดอะไรบางอย่างก็ได้นะ แบบไพ่สี่ดาบขึ้นมาเลยค่ะ หรือว่าอีกความหมายหนึ่งระวังนิดนึงนะคะ เรื่องปัญหาสุขภาพ การคิดมาก การวิตกกังวล อาการนอนไม่หลับกลัวกับอะไรที่ยัง มันยังมาไม่ถึงนะ หรือว่าเป็นไพ่ของการเปลี่ยนงานก็ได้นะคะ โอกาสดีมากๆเลยนะ เพราะ Magician มันขึ้นมาอย่างที่บอกนะคะ ใครกำลังรองานอยู่นะ แล้วไพ่สามเหรียญขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ของการสมัครงานอีกแล้วนะคะมันเป็นไพ่เหรียญเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองก็จริง แต่อีกความหมายหนึ่งที่เด่นมากๆเลย คือไพ่ของการสมัครงานค่ะนะ หรืออีกความหมายหนึ่งนะ การสร้างฐานะก็ได้ โดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการลงทุน การค้าขาย ฟรีแลนซ์การวิ่งหาลูกค้างานเซลล์อะไรแบบเนี้ยโอกาสโดดเด่นนะคะสามเหรียญขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่สี่ดาบค่ะสี่ดาบเนี่ยคือสภาวะหยุดนิ่งอะไรบางอย่างหรือว่ามีเกณฑ์การท่องเที่ยวในทริปสั้นๆก็ได้นะคะนะแล้วยิ่งมีไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาอีกเนี่ยคุณกับคู่รักของคุณถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจกับคู่รักของคุณหรือว่าเป็นไพ่ของการหยุดนิ่งจากการทำงานหนักก็ได้ค่ะสี่ดาบมันขึ้นมาเช่นกันนะหรือว่าการหยุดนิ่งเพื่อไตร่ตรองวิเคราะห์อะไรบางอย่าง ก่อนการตัดสินใจครั้งสำคัญก็ได้นะคะสี่ดาบมันขึ้นมาขออีกห้าใบให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะใบแรกขึ้นมาค่ะเป็นไพ่หกไม้เท้านะคะอ่ะโอเคการงานที่ประสบความสำเร็จนะคะเป็นไพ่แปดไม้เท้านะคะแล้วก็เป็นไพ่เดสขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่สามถ้วยนะคะแล้วก็เป็นไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมาค่ะอืมขึ้นมาทุกด้านเลยนะคะการงานการเงินแล้วก็ความรักสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะแรกขึ้นมานะคะเป็นไพ่หกไม้เท้าค่ะการงานที่ประสบความสำเร็จนะตอนนี้คุณกำลังคิดฝันวาดฝันอะไรเกี่ยวกับการงานการทำอะไรใหม่ๆการสมัครงานใหม่การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกณฑ์การสอบบรรจุนะคะการจับงานใหญ่ก็ได้หรือว่าการริเริ่มทำธุรกิจอะไรของเราเองเนี่ยไพ่หกไม้เท้าเนี่ยคือไพ่ของการประสบความสำเร็จแต่ก่อนที่มันจะประสบความสำเร็จมันเหนื่อยมันหนักนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมามันจะไม่ง่ายอืมนะคะเพราะฉะนั้นระวังเรื่องปัญหาสุขภาพกับการคิดมากนิดนึงพักผ่อนนะคะ balance เกี่ยวกับการทำงานกับการท่องเที่ยวนิดนึงเพราะมีไพ่การท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วมันมีไพ่ Death เนี่ยกับ Hanged Man ขึ้นมาใต้กันเลยเกี่ยวกับสุขภาพค่ะมันขึ้นมาไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาเกณฑ์การเดินทางนะคะจะเดินทางด้วยการท่องเที่ยวการเดินทางเพราะว่าสายงานก็ได้นะคะหรือการพบปะลูกค้าเนี่ยโดดเด่นแปดไม้เท้าขึ้นมานะคะหรือว่านะเป็นเกณฑ์การเดินทางไกลก็ได้นะคะใครกำลังรอวีซ่าอยู่นะจะตามคู่ตามแฟนอาจจะด้วยสายงานของคุณหรือว่าย้ายตามครอบครัวย้ายเพราะว่าการเรียนการศึกษาต่อก็ได้เนี่ยนี่ไพ่ Magician ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกนะคะคนที่ทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเนี่ยเกณฑ์ได้วีซ่าโอกาสประสบความสำเร็จแปดไม้เท้านะคะหรือว่าเป็นไพ่ของการได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างมีคนยกหูโทรศัพท์หาคุณก็ได้นะนะคะอีเมล text message อะไรพวกนี้เพราะมันเด่นมากเรื่องการใช้อุปกรณ์สื่อสารนะคะแปดไม้เท้ามันขึ้นมานะคะข่าวดีได้ทุกเรื่องเลยนะจะเป็นการงานการเงินหรือว่าด้านความรักก็ได้หรืออีกความหมายหนึ่งคือคุณมีเกณฑ์ได้พบรักจากทางไกลก็ได้นะคะคนเดินทางเข้ามาหาคุณหรือว่าคุณมีเกณฑ์การเดินทางอะไรบางอย่างแล้วมีการพบรักกันเกิดขึ้นเป็นรักทางไกลหรือว่าเป็นรักออนไลน์เช่นเดียวกันค่ะจะด้วยข้ามประเทศหรือว่าข้ามจังหวัดแบบนี้ได้แล้วก็เป็นไพ่ Death ขึ้นมานะคะไม่ต้องกลัวนะคะไพ่ Death เนี่ยมันคือไพ่ของการพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะแต่ก่อนที่มันจะพลิกเนี่ยมันอาจจะทุกข์หนักมามากๆเลยนะคะส่วนใหญ่มันคือการผิดหวังอะไรบางอย่างการเจ็บปวดการหย่าร้างการจากเป็นจากตายนะคะแล้วคุณกำลังรอคอยที่จะได้หลุดพ้นหรือว่ารอคอยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆหรือว่ารอคอยที่จะได้พบความสุขอย่างที่แท้จริงหรือเปล่านะคะไพ่สามใบนี้ทั้งเก้าถ้วย Hanged Man แล้วก็ Death มาเลยขึ้นมา นะคะ อีกความหมายหนึ่งระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ Hangman ขึ้นมาแล้วก็ Death ค่ะ หรือว่ามีสติอยู่กับตัวเองเยอะๆก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของอุบัติเหตุได้ Death นะคะ แล้วก็เป็นไพ่สามถ้วยค่ะ สามถ้วยเนี่ยคือมีเกณฑ์ได้ hang out ปาร์ตี้สังสรรค์ หรือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบปะเพื่อนฝูงในช่วงพฤศจิกายน หรือว่าเดือนธันวาคมมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของการพบรักได้นะ ความรักที่เข้ามาเนี่ยเพื่อนอาจจะแนะนำคุณอาจจะเจอกันในงานสังสรรค์อะไรบางอย่าง หรือว่าเข้ามาเนี่ยแบบเพื่อนก่อนก็ได้ค่ะ ไพ่เนี้ยเป็นไพ่ของมิตรภาพนะคะ หรือว่า friendship ค่ะ หรือว่าเป็นไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรได้นะ แล้วก็เป็นไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมานะคะ เจ็ดเหรียญเนี่ยคือ reward นะ การได้รับรางวัลผลตอบแทนจากการที่คุณทำงานหนัก การเหน็ดเหนื่อย การค้าการลงทุนนะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของการได้รับโบนัสแบบนี้ได้ การได้รับเงินก้อนอะไรบางอย่างนะคะนะอลิสขอมาเปิดอีกหนึ่งสำรับสุดท้ายนะคะ ขอไพ่อีกห้าใบนะคะ มาดูพลังงานเพิ่มเติม เอาไพ่ใบไหนดีนะ เอาไพ่ Major แล้วกันนะคะ Hangman หรือว่า Death เอาไพ่ Death กันนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ จากร้ายพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะ ขอดูความหมายเพิ่มเติมของไพ่ใบนี้นะคะ พลังงานเพิ่มเติมของไพ่ Death ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ อลิสขอห้าใบนะคะ เท่านั้นให้กับไพ่ Death นะ ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ The Star อืมนะคะ เป็นไพ่ของ Hope ค่ะ ความหวัง Chariot นะคะ โอเค แล้วก็เป็นไพ่เจ็ดมาไม้เท้า แล้วก็เป็นไพ่ The Fool นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The Sun โอ้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าบางคนได้เปลี่ยนไปแล้วนะ จากไพ่ Death นะคะ เราพลิกขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun เลยนะคะ โอเค เรามาดูใบไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ ไพ่ The Star เป็นไพ่ของประจำชาวลัคนาราศีกุมนะนะคะ เป็นความหวัง เป็นไพ่ของ Hope นะคะ ถ้าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังดิวกับลูกค้า คุณกำลังคิดวาดฝันเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ การทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าสิ่งที่มันทำให้คุณผิดหวังเนี่ย ไพ่ The Star ขึ้นมานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งการเจรจาติดต่อลูกค้าทางธุรกิจนะคะ คู่ค้าคู่สัญญาการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ เพราะว่าไพ่ The Star มันขึ้นมานะคะ ไพ่ The Star เป็นไพ่ประจำชาวลัคนาราศีกุม ซึ่งอยู่ในเรือนปัตตนิของคุณ อันนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เรือนปัตตนิคือชาวกุมไพ่ใบนี้นะคะ The Star นะ ส่วนใหญ่ปัตตนิคนจะคิดว่าเกี่ยวกับคู่รักคู่ครองอย่างเดียวไม่จริงค่ะ มันคือเกี่ยวกับคู่ค้านะคะ คนที่ทำธุรกิจร่วมกันคู่สัญญาแบบนี้ก็ได้ โอกาสประสบความสำเร็จนะ แล้วยิ่งมีไพ่ Chariot เนี่ยขึ้นมา ไพ่ Chariot คือไพ่ของ success นะคะ การประสบความสำเร็จ การทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังคิดวาดฝันอยู่ในตอนนี้ การริเริ่ม การทำธุรกิจใหม่ การลงทุนนะคะ การค้าการขายเนี่ย หรือลู่ทางอะไรใหม่ๆในการหาเงินไพ่สามเหรียญขึ้นมา แม้กระทั่งการเรียนการศึกษาต่อโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะว่าไพ่ Chariot ไพ่ของ success เนี่ยมันขึ้นมา หรือแม้กระทั่งใครต้องการทำงานที่มีชาวต่างชาติมาเกี่ยวข้องนะคะ เจ้านายเป็นคนต่างชาตินะคะ บริษัทข้ามชาติ หรือว่าการรอวีซ่าเพื่อไปทำงานในต่างถิ่นแดนไกล หรือคุณกำลังรอใครบางคนจากต่างประเทศเมื่อมาพบคุณนะคะ หรือว่าการเจรจาธุรกิจกับชาวต่างชาติเนี่ย Chariot ขึ้นมาโอกาสโดดเด่นประสบความสำเร็จค่ะ แต่ว่ามันมีอุปสรรคอยู่บ้างนะ เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ยเจ็ดไม้เท้าขึ้นมานะคะ เจ็ดไม้เท้าคือการงานที่มีอุปสรรค ส่วนใหญ่เนี่ยต้องใช้ฝีไม้ลายมือการอดทนนะคะ สติปัญญาสติของตัวเองเนี่ยในการที่จะผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้นะ ไพ่ของการมีสติเนี่ยเป็นไพ่ของอ่าสี่ดาบมันขึ้นมาเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะก่อนที่จะทำอะไรไตร่ตรองพินิจพิเคราะห์ใช้ความสามารถของตัวเองนะ แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วเป็นไพ่ฟูขึ้นมาค่ะ ไพ่ฟูเป็นไพ่ใบแรกของสำหรับยิปซีนะคะ เดสขึ้นมานะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของคุณในชีวิตได้ทุกด้าน การงานการเงินความรักความรู้สึกนึกคิดความเจ็บปวดในจิตใจก็ได้นะ อาการเจ็บป่วยแบบนี้ก็ได้นะคะ เดสขึ้นมาเนี่ย แล้วพลิกเนี่ยมาหมายเลขศูนย์นะคะ หมายเลขศูนย์จุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ สิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำนะคะ จุดเริ่มต้นของชีวิตจุดสตาร์ทของชีวิตแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณอยากรู้อยากลองอยากทำอะไรอย่างที่ไม่เคยทำ แต่ว่าขอเตือนนิดนึง ไพ่ฟูเนี่ยคือไพ่ของความเสี่ยง ก่อนที่จะเสี่ยงทำอะไรศึกษาให้รอบคอบซะก่อนนะคะ ก่อนการลงทุนเนี่ยไพ่สามเหรียญขึ้นมาพินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะ สี่ดาบขึ้นมาแล้ว ก็อย่าทำอะไรเสี่ยงๆ หรือว่าปรึกษาผู้รู้ก็ได้นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการทำงานแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าเป็นไพ่ของคนโสดก็ได้เนี่ย ไพ่เดสขึ้นมา การหย่าร้าง การผิดหวังนะคะ การเลิก การบอกลาเนี่ย แล้วคุณอยู่เป็นโสด แล้วมีความสุขกับชีวิตของคุณมากขึ้น จากความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้แบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของการเดินทาง หาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับชีวิตแบบไพ่ Magician แบบนี้ก็ได้ค่ะ ฟูมันขึ้นมา แล้วการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณในครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านใด เดสขึ้นมา มันพลิกเนี่ยจากสิ่งที่มันเจ็บปวดมากๆเนี่ยนะคะ ความทุกข์ความเครียดเนี่ย เปลี่ยนเป็น The Sun เนี่ย การประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะบอกว่าเป็นความมืดมนก็ได้นะ เดสหาทางออกไม่เจอมืดแปดด้านไม่รู้จะเอาอย่างไรดี แต่มันจะมีอะไรบางอย่างนะคะ ทำให้คุณหลุดพ้นหาทางออกจากทางตันนะ ที่คุณประสบพบเจอได้ เพราะไพ่ The Sun คือแสงสว่างค่ะนะ วันนี้จบแล้วกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ขอบคุณค่ะ